This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BG FC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BG FC.
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติครับที่ได้มาร่วมงานที่ BG เพราะว่าเป็นสโมสรมืออาชีพ แล้วก็อนาคตเป็นสโมสรที่ดีมากครับผม ก็คาดหวังว่า จบอันดับในลีกน่าจะหัวตาราง แล้วก็น่าจะได้แชมป์บอลถ้วยสักถ้วยหรือ2ถ้วยที่เหลือครับผม ก็โดยส่วนตัวก็สนิทกับรีซอร์อยู่แล้วครับผมก็โทรคุยกันตลอดว่าเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย ก่อนที่ผมจะไปอยู่เทโรเขาก็ชวนผมไปอยู่เทโร แต่พอผมไปถึงเขาก็ย้ายหนีผมออกมา ผมก็เลยต้องตามเขามาที่นี่ครับผมคือยังไงเราเป็นเพื่อนกันยังไงก็จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผมสำหรับ BG ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะตอบแทนด้วยผลงานในสนามครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแฟน BG ทุกคนครับผม
ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับที่จะมาเติมเต็มในเรื่องแนวรุกของทาง BG นะครับแล้วก็เชอรี่เองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีดีกรีทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเล่นด้านข้างหรือว่าเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็จะมาช่วยเติมเต็มในเรื่องของแนวรุกของเรานะครับแล้วก็คิดว่าประสบการณ์แล้วก็วิธีการเล่นของเชอรี่เองเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับทาง BG ด้วยแล้วก็เป็นการยกระดับนะครับ ผู้เล่นที่อยู่ในทีมเนี่ยให้พัฒนาตามเชอรี่นะครับเพราะเชอรี่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มาจากทีมใหญ่ทั้งชลบุรีแล้วก็เพิ่งย้ายมาจากBC เทโรนะครับก็ต้องยอมรับตัวผลงานของเชอรี่เองด้วยนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่แล้ว นะครับ ก็คิดว่าตอนนี้ก็คือน่าจะพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าเรื่องของทักษะเรื่องของสภาพความพร้อมแล้วก็ร่างกายเนี่ย ผมมองว่าน่าจะ 100% นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรกับทีมนะครับ